มา
จ้า
ถามถึงเพื่อนได้ไหม
อ่ะเข้าเรื่อง
เพื่อน
เพื่อ
พีเคเป็นยังไงบ้างได้คุยไหม
อ๋อไม่ได้คุยเลยอะสิง่าย
อ๋อ ไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้ติดต่อเลยแต่ว่าติดตามอยู่ตาม ข่าวหรือว่ารายการต่างๆที่ พี่เขาไปออก
มีความเป็นห่วงไหมพี่เบสเพราะว่าโดนหนักมากนะพี่เค
ก็เป็นห่วงนะ เออแต่ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ
อืม
เออใช่
ในฐานะผ่านประสบการณ์อันแบบโชกโชนผ่านข่าวมาสารพัด
เออเหมือนเราเคยก็เคยโดนดราม่า
เออ
แนะนำให้เขาผ่านจากมรสุมไปได้ยังไงได้
ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะ จากที่เราเป็นกำลังใจให้พี่เขาตลอด
อืม
เราเป็นกำลังใจตลอดแหละแต่ว่า พอพี่เขาให้สัมภาษณ์มาทีไรอ่ะ นักข่าวเอาไปตัดออกมาก็เละทุกที
ตรงนี้เหรอฮะด่าด่าด่านักข่าว
ไม่ ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดผิดหรือเราตัดดีเกินไปทัวร์ก็ไปลงบ้านเฮียเขาตลอดเลยอะไรประมาณนั้นน่ะเราก็เลยแบบ ไม่รู้จะให้กำลังใจยังไงตอนนี้ใช่เหมือนว่าทำอะไรก็จะโดนโจมตี
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องนิ่งๆไว้ผมว่านะ
อืม
ใช่ครับ
แต่จากที่ดูรู้สึกเหมือนพี่พีเคเขาเป๋ไหมคะหลังจากที่โดนเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
คือดูเป๋ดูเป๋แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าตื้นลึกหนาบางเนี่ยเออหนังม้วนนี้มัน เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แต่ว่าล่าคือเหมือนมันกระทบกับงานเขาด้วยหลักๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนก็แบบอาจเสียดายด้วยว่าความสามารถเขามันเยอะ
อืม
อ่าก็อาจ
เราไม่ทัน
จะต้องให้เวลา กับประชาชน
อืม
สักนิดหนึ่งใช่ว่าจะ ให้โอกาสพี่เขาได้กลับมาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ก็เป็นคนที่มีความสามารถสูงคนหนึ่งมากๆในวงการใช่ครับ
หลังเป็นข่าวคือไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วนะพี่เนาะ
ใช่คือตอนที่ไปถ่ายที่บ้านพี่พีเคเนี่ย ดราม่าก็มาลงผมไงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ เออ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 
ใช่
เรื่องที่ไปแวบๆที่ดินของน้องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็เกือบ
เราก็เลยห่างเลยเหรอ
เราก็เลยนิ่งๆดีกว่า
เราก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วในช็อตนั้นเราก็ออกมาขอโทษอะไรไป
เออ เออ
ใช่แล้วจากตรงนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับพี่เขาเลยใช่
เออใน part ของการเป็นแบบว่าคนในวงการในหน้าจออะไรอย่างเงี้ยพี่เพชรคิดว่าพอเราโตขึ้นการวางตัวหรือการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องระมัดระวังอะไรยังไงบ้าง
หรือได้ส่งกำลังใจอะไรไหมคะ
โอ้โห มันต้องผมว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่า
อืม
ใช่แบบ อย่างของผมเนี้ย ถ้าอยากจะ bad boy ก็ bad boy ไปเลย คือคนเขาโอเคแหละถ้าแบบบอกว่าเป็น
อืม
bad boy นะ
อ่า
ถ้าบอกว่าเจ้าชู้เลยจะเจ้าชู้ก็ไม่มีใครว่าหรอก
อืม
ถ้าไม่มีแฟนอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีแฟนแล้วไปเจ้าชู้ก็จะไม่ได้มันจะผิดมันจะผิดในยุคนี้มันจะผิดละ
อืม อืม
คือผู้ชายเจ้าชู้มันไม่ใช่ คนที่มันเท่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
เออ
สมัยนี้มันต้องแบบ
มาเดียวเดียว
รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างงี้
สุภาพบุรุษ
ทุกสมัยค่ะ
ใช่ อะไรนะ
ต้องทุกสมัยหรือเปล่า
ไม่นะในสมัยก่อนน่ะ
ความนิยมมันไม่เหมือนกันเนอะแต่ละยุค
อาจจะโตมาในยุคที่แบบเฮ้ยผู้ชายที่มีกิ๊กเยอะๆดูเท่
อ่า
สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้มีกิ๊กเยอะๆคือดูแย่
อ่า เออ
คือดูแบบคุณถ้าคุณไม่พร้อมจะมีคนเดียวคุณจะ
เออ
ไปมีหลายๆคนทำไม
เออ
คุณก็ เป็นแบดบอยแล้วคุณก็คุยหลายคนได้แต่ถ้าคุณมีแฟนก็อย่าไปคุยหลายคน
เออ
แบบนี้สมัยสังคมมันเปิดแล้ว
ฮะ
ใช่
กลายเป็นเรื่องที่สังคมเหมือนเขายอมรับไม่ได้เลยกับเรื่องแบบนอกใจหรือว่าอะไร
มากขึ้น
อืม
ก็ไม่ผมว่าไม่ถึงขั้นนั้นแหละนะน่าจะแบบถ้าทำอะไรคนเราก็ต้องมีทำผิดพลาดกันบ้างถ้าผิดพลาดแล้วปรับปรุงแก้ไข ก็น่าจะได้อยู่
อืม
ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า มันก็หนักอยู่นะมันก็หนักอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้พอดีคู่ผมไม่เป็น
เออ
พอดีคู่ผมไม่เป็นว่ามันของผมมัน แยกกันเพราะว่า ความคิดไม่ตรงกัน
อืม
ก็เลยไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงกับเรื่องนี้